โอ้เอารอบนี้มาเป็น
สีเขียวเหรอ
สีฟ้า
เอาสีฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อย
สีนี้
โอ้โหข้างล่างมันอะไรวะน่าวิญญาณเหรอ
วิ่งไม่ได้
ฉันนั่นคือวิญญาณ
วิญญาณหลอกหลอนทรมานหลอกหลอนทำมาตนาน
ที่ทุกทรมาน มึงร้องผิดท่อได้แกม
เออเย่
โอ
เหมือนแท่นบูชา
้วิญญาณ อ้าวไปไม่ได้
อะ
เฮ้ยผีด้านหลังเฮ้ย
ไหน เฮ้ยมันกดได้อะ
เออกดได้เหรอ
นี่รับพลัง
เชี่ยภูมิรับพลังว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮีย
โอ้
โคตรเท่แสบตาจัง
เฮ้ยมันนำทาง
ตามไปตามไปอ้าวเฮียแม่งไปไม่ได้
มันนำทาง เอา
ไปไง
ตามไป
นี่ไงไปได้แล้ว
อ๋อ
ตามไปตามไปตามไป
ว่ายน้ำเหรอ
มันนำทาง
เฮ้ยแม่งโอ้โหแม่งไม่เคย้แบบไม่มีแบบอะไรทำได้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
โอ ยเฮีย
จริงๆแบบโคตรเท่อะดูดิ
เอ๊ะไม่หมายถึงน้ำเนี่ยที่เวลาเดินแล้วมันสโลว์เนี่ยมึงดูดิ
เออ
มีท่าด้วยเนี่ย
เออว่ะ
โอ้ติดติดติด
เพราะบ้าน
นำทาง
ว่าต้องมีอะไรตรงนี้แน่
ฉันคือวิญญาณ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
โอ้ผี โอ้ยหนัก โอ้ยนำทางไปแล้ว
เฮ้ย
ไปไหน
นำทาง
ไปไหนไปเร็ว
ไปเลยท่านผู้นำทาง
Find the right
เรา
หาไฟก็ยังไงไฟเนี่ย
ก็อยู่ที่มือเรา
เนี่ยไฟตรงนี้ก็ได้
เออ ไปเลยท่านผู้นำทาง
แม่งช้าจัดเลย
โอ้ยนู่นไงไฟ
เฮ้ยแกม
เออ
แกม
มาดิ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 ผีเวท มึงรู้เปล่าเป็นจับสมุดนะเว้ยอควาแมนยูโน
อความแมนว่ะ
เฮ้ยตามไฟก่อน
ถ้าเราออกนอกเส้นทางอะ
นี่ไม่ใช่อควาแมนแต่เป็นนี่คืออควาแมว
เอาไม่ได้ อความแมน
เฮ้ยอีกอันนึง
กดได้กดไง
กดเพื่อไปต่อ
กดไง
กูว่ากดรอบนี้น่าจะไม่ใช่ไปต่อน่าจะไปตาย
เฮ้ย โอ
ว้าว้
โอ้เปิดแมป
เฮ้ยมันรู้สึกมันสว่างขึ้นเว้ย
เออว่ะใช่ท้องฟ้ามันเป็นสีเขียวแล้ววิปริตแต่ทันทีเลย
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อัง
อังกอร์
กอ
เสียงอะไรวะ
ใครขับวะ
ไม่ใช่ใครขามาเหมือนเสียงแบบคำรามขู่สักอย่าง
ท่านผู้นำทาง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นแท่นอยู่นั่นแท่นอยู่นั่น
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
นี่นี่โอ้เชี่ย
โอ้
เฮ้ยแวนเฮลเหรอ
ทันใด
แวนเฮลซิงป่ะไม่ใช่ใช่ไหมน่าจะเป็นที่
ใครจะลงไปก็ลงไปเลย
มากูเอง
คือไม่ลงแล้วหนึ่ง ไป
กูเองกูเองกูเองนี่ท่านผู้นำทาง
ท่านผู้เจริญมากด้วยปัญญากับผมอาจารย์แดงเจ้าเต้าเก่า
เปิดแมปอุ้ย โอ้สว่างเออสว่างขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยมัน มีจุดตามเนี่ยคืออะไร อ๋อลูกศร
สองคอยนำทางอีกทีนึง
ฮึ
ท่านผู้นำทาง
ไปดิ
มากูเองไอ้เหี้ย
ใครขำอีกแล้ววะแล้วมันก็มืดพอขำแล้วก็มืด วันนึง
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
นั่นไง
โอ้
คือมึงเฟี้ยวเหรอมึงเคยโดนตัวเหี้ยตบไหมเหี้ยกูเนี่ยอยู่ในน้ำมึงอะอยู่ข้างบนไปอื้ออะ
อาย โอ้จมไปแล้วไปต่อ
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ทำไมกูตายวะ
เอ้า
อังก็เอ้า ไม่ฝืนมันนะ
กูฝืนแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้
มาดิไอผีเวร
โอ้ไม่ตึงอ่ะไม่ตึงอ่ะ
ทำไมวะเมื่อกี้ตัวมันไม่ใช่ตัวสีขาวที่มันเป็นตัวสีดำตาแดงด้วย
รู้จักอความแมวเปล่า
ตัวพิเศษ
รู้จักอความแมวเปล่าไอ้น้อง
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
ไหนอะกดไม่ได้กด อ๋อรอไฟ มายัง มายังมายังมายัง ได้ยังกดได้ยังได้ยังกดแล้ว โอ้ยโอ
เฮ้ย้นั่นตัวอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
อ๋อแท่นอีกแท่นหนึ่งปะโถ
ไหน
ไม่รู้มันอยู่ตรงแถวๆต้นไม้ตรงนั้นมันเป็นเขาไงตกใจมันเป็นแท่นอีกแท่นหนึ่ง คิดว่าอะไรปะโถ แล้วทางนั้นเลี้ยวไปไหนไอ้ช่างแม่งอย่า
โอ้ย
เชี่ยทางขึ้นว่ะ
เข้าไปแล้ว โอ้
โอ้
ไอเขียวไอแดงมันเป็นนักซิ่ง ไม่มีอะไร ไปต่อไม่
นิ้ว
ต้องสนใจ ไปต่อไม่ได้อีก
แดงเป็นหนังสิ้น
Uncle what do you mean What do you mean
ไม่มีไม่มีเห็นป่ะไม่มีไม่มี ไม่ทำมันยาวๆอ่ะ
นั่นไง อ๋อมันให้กด X มันมีตัวอื่นด้วย
กูเดินมาก่อนแต่กูไม่โดน
มันให้กดตัว
มันจะสุ่ม
มันเบี่ยงมาทางขวาเนี่ยมันเบี่ยงมาทางขวาเห็นไหมเนี่ย
อื่น
มันจะสุ่มไปทางอ่ะมันจะสุ่มไอ้นี่เว้ยมันจะสุ่มลูกศรให้กด
อ๋อเมื่อกี้กูกดผิดเมื่อกี้กดตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้กด F อย่างเดียวเลยกู
โอ้ไม่ตึงอ่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ไมเคิลอ๋อไมเคิลที่มันนั่งอยู่ตรงเปียโน
พ่อขอโทษอะไรอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน
อ๋อนายเข้าเหรอ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อ่านไม่ออกด้วย
ไปกด
อังกอร์
โอ้อะเดี๋ยวกูเล่นตามน้ำ ใครคิวกูใครคิวมึงอะไมเคิล ใครฆ่ามึงไมเคิลบอกมา
สว่าง
เดี๋ยวเอาความแมวไปจัดการเอง
เฮ้ยสว่าง
ส่งตัวเอาความแมวไป
เฮ้ยทุกคนถ้ายืนอยู่ในตัวคนอื่นอ่ะมันจะไอ้นี่เว้ยมันจะ
มันก็จะขำมันก็จะมืด
แล้วมันนำทางมัน
เห็นมันจะสว่างไว้ภูมิลองดูดิ มายืนใกล้ๆตัวกูยืนใกล้ๆตัวกูมันจะสว่างเว้ย เห็นปะมันจะสว่าง
ไม่เห็นสว่างเลย
ไม่เห็นระหว่างเลยมืดกว่าเดิม
นิดนึงอ่ะมันจะเห็นอ่ะ
ทางนี้เหรอเอาทางนู้น
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เอ้ย
นะ
โอ้ไฟสวยมากเลย
เออเดินตามมันไว้แบงค์
ไม่ว่าจะโผล่ขึ้นมาตัวหนึ่ง มาดิวะ ทำไมมันเบี่ยงขวา
อุ้ยเจ๊
เบี่ยงก็เจอ
ผักแม่ง
สู้กันไปเลยกูอยู่ตรงนี้ โอ้
เฮ้ย โอ้
อลิซาเบธ
เอสเปด อ๋อคนที่ช่วยตอนแรกป่ะที่เราช่วยตอนแรกอะ
นี่มันแม่แล้วก็
โอ้
This what wrong
อ๋อไม
โอ้
speaking
เคิลคือพี่เหรอ
ฉัน
คือมี
ไมเคิลคือพี่
โอ้
โอออนเอลเจ็ด
ย I get here โอเคมาเปิดเลย
นี่ปะ
Mother his
ท้องฟ้า
อ๋ออ๋ออลิซาเบธคือแม่เรา
โอ้
ป่ะเราเดินต่อ ภูมิเราด้วย
อันหนึ่ง
ทำไมไอ้แสงมันสวยจังวะ
เฮ้ยนั่นบ้านใครอ่ะ อ๋อบ้านข้างบนแน่เลย
เอามาให้เราขึ้นเหรอ อะ ฮะ ให้เราทำอะไร
เพื่อ
วนเพื่อ
เพื่อ
มันวนเพื่อ
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ไม่อังกอร์
ผจญภัยคอยมีเพื่อนพากันท่องไปให้โลกกว้างธุระคือเจนและฟินผู้เคียงข้าง
ไม่มี จนภัยขอไม่ให้มีเพื่อน
พวกมันไม่เคยเว้นว่างเมื่อผจญภัย
เอาไหนอะ
กวนตีนเนาะไอ้เหี้ยเนี่ย
อืมอืมอืม
โอ้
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 แกนฟราเธอร์ปู
ใครวะน่ะ
โป
อ๋อลุงคนนั้นป่ะ
ลูกคนไหนอะ
ที่เราช่วยไง
คนไหนวะ ไม่ใช่คนนั้นไม่มีหนวด
หมี
คนไหนวะ
แต่หัวไม่สีขาว
เออตามสบายมึงเลยแล้วกัน
แถมตัวผมไม่ใช่งี้ด้วยวุ้ย
มันคือปู่เราตา
อันนั้นโอแมน
เออ โอ้แมน
ขมล ฮะ
มันเป็นหนวดสีดำ มันไม่ใช่หนวดสีขาวแล้วหนวดมันก็แบบถึง ผมอะ ตรงข้างหูอะ
หัวสว่าง
ไป พ่อไม่เคยกลับมา
วิ่ง โอ
จาก
้
พ่อไม่เคยกลับบ้านมา ไปไหนตอนนี้ ลูกศร
พระบาทสมเด็จพระ ไปเลยถ้าผู้นำทาง นั่นอะไรอ่ะสีเขียว
เฮ้ยเอาว่ะหมดสักทีไอ้เหี้ยทางเดินโง่ๆเนี่ย
โอ้ย เย้
หายไปละ
อุ้ย
เหยียบ ว่า boss fight ว่ะผม boss fight แน่ๆเลยเว้ยพร้อมกับความสนุกเลยเว้ย
มึงอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
ได้
ไปตามกัน หาแยกกัน ไหนวะ ดิสไหนวะ ถ้าดิสพี่มัน
โอ้
<laughs>
ฮะ Show
เฮ้ย
Would you look at that?
yourself โอ้ยเชี่ย
นี่ก็บอกแล้วคนละคน
It actually opened for you.
เค คนละคนแล้วมันมีเน็ตไทนี่หว่า
Huh. I guess you really were the key. You're finally here. I almost got tired of waiting. But you really are Michael's kid, aren't you? To think you'd make it all the way here on your own. That look on your face. Seems like you already know everything. Sorry your old granddad couldn't accompany you on your little adventure. I was busy preparing for your grandma's return. And if you had died along the way, I could have just picked up your corpse and brought it here.
อืม
I was hoping the monsters would do the job.
เบาๆหน่อยดิ
After all, how could I bring myself to kill my only grandchild?
หืม
Oh well, you're here now, and that's all that matters.
เอ๋อ
โอ้
โดนตบหน้าไปหนึ่งดอก เชี่ยแม่งปูลากไปไหนเนี่ย
ลากไปเด็ก
<laughs> โอ้จ้า
ตากู น่าจะไม่ใช่แบบนี้แน่ๆ
ว่างั้นแหละ เอ้าไอ้เชี่ย
อ้าว อ่ะจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอนี่กูเดินตั้งนานนี่เพื่ออะไรเนี่ยกูนึกว่าจะมี boss fight โอเคนะครับ to be continue นะฮะแม่งมี act 4แน่นอนฮะแต่ยังไม่มาหรอก
เอา
ตาหน้าผมว่าเราต้องได้สู้กับ คุณปู่แล้วแน่เลย เอ้ย complete ว่ะ เอาว่ะ achievement ว่ะ โอเค teleport to lobby นะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดี้นะจบแล้ว
เย จบแล้ว
ว้าวเหี้ยกูเหนื่อยชิบหายเลย